พ่อเกษม
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ท่านนะครับ ช็อตเด็ดเพื่อนในพี่นัทในชุดรอบอ่าค่ำๆของเราในพี่นัทในวันอาทิตย์ก็นะเป็นเวลาว่างของเราเนาะก็จัดแบบจับคู่ให้ดีกว่านะครับเป็นช่วงแอบมานะครับมาบ้างไม่มาบ้างนะครับนานๆก็จะมาสักครั้งนึงนะครับนะสำหรับในช่วงเวลาที่ว่างๆนะครับก็จะมานำเสนอพี่ๆได้รับชมกันนะครับเป็นหน้าพระอีกหนึ่งถาดนะครับก็จับคู่นะครับจับคู่แล้วโทรหาผมได้เลยนะเหมือนอีกเช่นเคยนะครับเก็บเงินปลายทางอย่างเดียวพี่ส่งฟรีทุกรายการนะครับ มา นะครับไหนๆก็ไหนๆก็แล้วนะครับก็อยากจะรู้แล้วว่ามีพระอะไรบ้างนะครับส่วนมากจะเป็นพระเหรียญนะนะพระเหรียญรูปหล่อนะครับหลากหลายรายการแรกเนี่ย เอาแบบจี๊ดๆหน่อยดูง่ายๆหน่อยเนี่ยเป็นไงพี่เดี๋ยวจี๊ดๆหน่อยดูง่ายๆหน่อยนะครับหลวงปู่ขาวแน่นอนล่ะองค์นี้นะครับหลวงปู่ขาวอนาลโยนะครับอุดรธานีโอ้โหพระดูง่าย
หลวงพ่อขาววัดคลอง
เห็นไหม พระดูง่ายสบายตา เอาคู่ละจับคู่นะ จับคู่สามร้อยพี่ แล้วก็เหรียญนี้ครับพี่นะครับซึ่ง อ่าเป็นเหรียญของ นะครับอ่าสมเด็จโตนะครับอ่าสมเด็จโตครับพี่นะครับเหรียญนี้ออกปีหนึ่งเจ็ดนะครับเส้นขนแมวนี่วิ่งพรึบพรับเลยวัดใหม่บางขุนพรหม นะครับพี่พี่วัดใหม่บางขุนพรหม เฮ้ยมีบ่านะ นะเออเนี่ยเหรียญเนี่ยมีบ่าเลยมีบ่าเหรียญด้วยนะ คือมันน่าจะเป็นช่วงใบไม้เห็นไหมมันกระแทกขึ้นไปมันเป็นบ่าเหรียญนะ จับคู่ได้พี่จับคู่สามร้อย นะจับคู่สามร้อยแล้วก็เหรียญ อีกหนึ่งเหรียญนะครับซึ่งออกวัดพระโคนะครับนี่ก็ดูง่ายครับพี่สมเด็จเจ้าพระโคหลวงพ่อทวดนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นเอ่อเจดีย์แนวสถูป แล้วก็รอยเท้าท่านนะครับเหรียญเดิมดีนะคือบางเหรียญอย่างเงี้ยพี่นะครับถึงอาจจะไม่ได้มีราคาแรงนะครับแต่พี่ใช้แล้วได้พุทธคุณแน่นอน คู่ละสามร้อย คู่ละสามร้อยนี่เป็นหล่อโบราณครับพี่นะเป็นหล่อของหลวงปู่ทิมนะพิมพ์ยืนนะครับดูร่องรอยการหล่อรอยย่นของเนื้อโลหะคาบเบ้า นะครับอ่าร่องรอยการหล่อรอยย่นนะครับของเนื้อหาโลหะทองเหลืองแนวที่ใช้หล่อ คือร่องรอยการหล่อคาบเบ้ายังคงเดิม เห็นไหมพี่ในยังคงเดิมนะ เนี่ยรอยด้านด้านด้านล่างน่าจะเป็นรอยตะไบแล้วเป็นรอยทองนะเหมือนจะปิดทองไว้ด้วย จับคู่ได้พี่นับคู่ละสามร้อยเผื่อท่านใดอ่าอยากได้ศึกษา นะครับอ่าอยากได้ศึกษาอยากได้สะสมก็แบ่งปันกันไปครับพี่เนี่ยหลวงพ่อแดง เหรียญเนี่ยสุดๆดูดิ เห็นไหมหลวงพ่อแดงนะนะครับเหรียญนี้ใช้ว่าเหรียญสุดๆเลยพี่นะครับขอบเดิมแบบไม่ใช่มาตัวตัดมงตัดใหม่นะครับเนี่ยตัดเดิมๆตัดเก่าๆก็เลยพี่ นะครับพระแบบนี้คือเรียกว่าพระดูง่าย เห็นไหมพระแบบนี้พี่นะเขาเรียกว่าพระดูง่าย เอา เอาคู่ละสามร้อย นะครับคู่ละสามร้อยบาทนะครับบางพรมพิมพ์ใหญ่นะครับจับคู่ได้นะอาจจะเก่าจะก่อนหน่อยพี่แต่คลาสสิกเหลือเกิน นะครับจะเก่าจะก่อนหน่อยไม่เป็นไรครับพี่นะครับคลาสสิกเหลือเกินสำหรับองค์นี้นะ บางพรมพิมพ์ใหญ่ เห็นไหมพี่นะบางพรมพิมพ์ใหญ่นะ จัดแบบจับคู่ไปเลยนะครับคู่ละสามร้อยพี่บางพรมพิมพ์ใหญ่เนี่ยพระเดิมๆนะพระบ้านๆในพี่นานนะครับ จับคู่ได้เลยนะครับแล้วก็พอลีอันนี้ก็ดูง่ายนะครับอ่าดูง่ายสบายตานะครับรูปทรงสามเหลี่ยม พอลีครับพี่นะใบโพพอลี เอาคู่ละนะครับคู่ละสามร้อยบาท นะใบโพพอลีนะ คู่ละสามร้อย เอ่อไปได้เหรียญนะครับซึ่งเป็นเหรียญของหลวงพ่ออุตมะนะนะครับเหรียญกลมครับพี่นะครับโหนิยมดูง่ายเนี่ยเหรียญกลมนิยมดูง่ายนะครับทองแดงรมดำ ทองแดงรมดำนะครับหลวงพ่ออุตมะ โอ้โหธรรมชาติจริงๆพี่นะครับธรรมชาติแบบไม่ต้องหลีกหนีเนี่ย คู่ละสามร้อย แล้วก็องค์นี้ องค์นี้จะเป็นจริงๆเป็นพระปิตานะครับเป็นพิมพ์ปั้นพระพิฆเนศนะครับและยันนี่แบบ อ่าพี่ต้องดูตัวอย่างแล้วกันนะครับยันเนี่ยเป็นเส้นขนมจีนนะ เห็นไหม ยันเป็นเส้นขนมจีนนะ เนี่ย เอา เอาคู่ละสามร้อยนะครับ ยันเส้นขนมจีนเลยพี่ราคาแบบแบ่งปันเลยนะแล้วก็อันองค์นี้พี่ องค์นี้จะเป็นของหลวงพ่อเปิ่นนะครับเออหลวงพ่อเปิ่น เนี่ย หนึ่งเก้านะครับคาบเหือคาบใครแขวนใช้โดยตรง นะอ่าคาบเหือคาบใครตัวตัดนะครับแขวนใช้โดยตรง เนื้อพระสวยมาก นะครับเนื้อพระสวยมาก เอาไปคู่ละ คู่ละสามร้อย นะครับหรือว่าเปิดนะคู่ละสามร้อยบาทนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นห้าเหลี่ยม นี่ครับห้าเหลี่ยมรอโบราณ เดี๋ยวพี่ดูกระแสเนื้อดิ อันนี้ห้าเหลี่ยมนะ ห้าเหลี่ยมเอาคู่ละสามร้อย นะครับห้าเหลี่ยมแล้วก็องค์นี้ครับพี่นะองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อจง นะครับหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก อะไรพี่ พ่อจง นะพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับหลังสิง กันภัย นะครับหลังสิงกันภัย เอาคู่ละ คู่ละสามร้อยนะครับคู่ละนะ คู่ละสามร้อยนี่เป็นพ่อโตวัดเนิน นี่ครับพ่อโตวัดเนินนะ เนี่ยพี่พระปิตา นะครับหลวงพ่อโตวัดเนิน คู่ละสามร้อยบาทนะครับพ่อโตวัดเนิน นะพ่อโตวัดเนินคู่ละสามร้อยเหรียญนะครับอีกหนึ่งเหรียญ เหรียญหลวงพ่อเอ่อวัวปลอนะครับเนี่ยพี่หลวงพ่อโสธรนะครับเหรียญพ่อโสธรคือเหรียญเดิมๆเหรียญแท้ๆดูง่ายเลย กิ๊บเลยเนี่ย คู่ละ คู่ละสามร้อย แล้วคู่ละสามร้อยแล้วก็ถ้ำเสือ ถ้ำเสือนี่ติดหน้าติดตานะ เห็นไหมถ้ำเสือติดหน้าติดตาเลยพี่เดิมๆ คู่ละนะครับคู่ละ สามร้อยบาทนะครับคู่ละสามร้อย คู่ละสามร้อยแล้วก็องค์นี้นะครับองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อพรหม นะครับหลวงพ่อพรหม ปีหนึ่งสาม เออหลวงพ่อพรหมนะปีหนึ่งสาม คู่ละนะครับโอ้โหเป็นระฆังนี่ดูดิ คู่ละสามร้อย โอ้โหพี่เป็นไงราคา แนวคู่ละสามร้อยบาท นะครับแล้วก็พระปิตาเนื้อเมกะพัดสองหน้า พระปิตาเนื้อเมกะพัดสองหน้า อันนี้เขาว่าเป็นหลวงพ่อเดิมนะพี่เอาไปคู่ละนะพี่นะคู่ละสามร้อยบาทนะครับ แล้วก็อุปคุตนะพี่นะเป็นหลวงพ่อนั่งอยู่ด้านในนะครับเอออุปคุตหลวงพ่อนั่งอยู่ด้านใน เนี่ย เนื้อสวยเนื้อดูง่ายเลยนะครับอุปคุตนะพี่นะหลวงพ่อนั่งอยู่ด้านในนะ เอาไปคู่ละ คู่ละสามร้อย จับคู่ได้นะครับคู่ละสามร้อยรูปหลวงพ่อเดิม รูปสวยรูปดูง่ายดีอืมรูปสวยรูปดูง่ายครับพี่นับกระดาษหนังไก่รอยจานเดิมนะ เห็นไหมกระดาษหนังไก่รอยจานเดิม คู่ละสามร้อยบาทนะครับคู่ละสามร้อยนะครับแล้วก็องค์นี้ องค์นี้จะเป็นอ่าหลวงปู่ดุล นะครับหลวงปู่ดุลนะ เนี่ยหลวงปู่ดุล ไตรมาสสองหนึ่งนะครับไตรมาสสุรินทร์ ปู่ดุล เอาไปคู่ละ นะครับคู่ละสามร้อยบาทนะครับปู่ดุล ปู่ดุลคู่ละสามร้อยนะครับแล้วก็เนื้อผงครับพี่ องค์นี้จะเป็น อ่ะจริงๆเป็นพิมพ์สะดุ้งสะดุ้งกลับนะครับหรือเป็นพิมพ์สมาธินะครับหลวงปู่บุญไว้กลางบางแก้วพี่รอยจานเล็กๆแห้งๆเดิมๆคู่ละสามร้อย เหรียญนะครับนี่ครับพี่เหรียญกำลังดังนะครับหลวงปู่เจียมนะครับเหรียญเสมานะครับโหดูง่ายๆเลยพี่นะครับแปดรอบ หลวงปู่เจียมสุรินทร์ ตำนานสายเหนียวนะนะครับ ทหารใต้รู้ดีพี่นะครับนี่ครับพี่ เหรียญของท่าน หลวงปู่เจียมสุรินทร์ คู่ละ คู่ละสามร้อย นะครับพี่พี่คู่ละสามร้อยบาทนะครับหลวงปู่เจียมสุรินทร์ องค์นี้ หลวงพ่อฤาษีลิงดำ นะครับพี่พี่หลวงพ่อฤาษีลิงดำ เห็นไหมพ่อฤาษีลิงดำ พระเจ้าตากสินมหาราช นะครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำ เอาคู่ละนี่นะคู่ละสามร้อยเดี๋ยวพ่อฤาษีลิงดำนะ นะครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำคู่ละสามร้อยบาทนะครับแล้วก็องค์นี้เป็นอ๋อหลวงพ่อปาน องค์นี้จริงๆเขาลงรักไว้นะครับอ่าเขาลงรักดำไว้ รักเขาแห้งนะครับอ่ารักเขาแห้งแล้วได้เดิมพี่ เห็นไหมเวลาเขาแห้งอะไรได้เดิม เอาคู่ละ อันนี้นะจับคู่ได้นะคู่ละสามร้อย หลวงพ่อเขียวนะไม่ใช่หลวงหลวงพ่อลุ่งบอกหลวงพ่อเขียวหลวงพ่อลุ่ง นะครับพ่อลุ่งเขาเหล็ก นะรูปหล่อนะครับหลวงพ่อลุ่งเขาเหล็กนะครับโอ้โหหล่อปั๊มได้สวยงามนะครับ จับคู่ได้พี่คู่ละสามร้อย แล้วองค์นี้จะเป็นอ่าเชียงแสนเนี่ยพี่นะครับโอ้โหพี่ดูเนี่ย เชียงแสนนะครับนี่เป็นพิมพ์เล็ก นี่ไปดูเนื้อตะกั่วเดี๋ยว แนวค่อนข้างที่จะเข้าใจง่ายดีแนวอ่าค่อนข้างที่จะเข้าใจง่ายเอาคู่ละสามร้อยบาทนะครับ คู่ละสามร้อยแล้วก็องค์นี้ครับพี่นะองค์นี้จะเป็นปางอ่าพิมพ์ยืนของกำแพงเพชรนะครับข้างเป็นเถาวัลย์เลื้อยไหม นะครับเป็นเถาวัลย์เลื้อยไหมพี่นะครับราคาเบาๆนะ คู่ละ สามร้อยบาทนะครับเป็นพิมพ์ยืนแล้วมีเถาวัลย์นะครับแล้วก็พระเส้งแหลมทราย นะครับดูเนื้อดูหน้าดูตามาดูร่องรอยการหล่อดูธรรมชาติดูค่าเบ้านะครับพระเส้งแหลมทรายครับพี่นะครับเม็ดผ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 ดขึ้นด้านหลังอย่างชัดเจน คู่ละสามร้อยพระเส้งนะครับพระเส้งแหลมทรายแล้วก็องค์นี้จะเป็นของหลวงพ่อขันไหมหรือจะเป็นของหลวงพ่อ พระทองวัดราชโยธา หลังกระเทาะหน่อย เป็นเนื้อดินที่มีหลังกระเทาะครับพี่นะครับเป็นเนื้อดินพิมพ์สมาธินะครับไม่ใช่พระปิตานะไม่เป็นพิมพ์เนื้อดินสมาธิพระทองวัดราชโยธา คู่ละสามร้อย แล้วก็ระฆังองค์นี้ครับพี่นะครับอันนี้จะเป็นสมเด็จพระจารย์โตนะครับเนื้ออัปปะกา แล้วสมเด็จพระจารย์โตพี่ดูหน้าดูตาดูริ้วรอยความลึกความคมนะครับองค์นี้จะเป็นนะครับจะเป็นแบบ โอ้โหดูง่ายและได้เดิมเห็นไหม อ่าจะเป็นแบบ เขาเรียกว่าระฆังนะครับเอาไปคู่ละสามร้อย แล้วก็นี่หนองแจงครับพี่สุพรรณบุรีเนื้อตะกั่วสีแดงนะครับพระร่วงกู่หนองแจงนะครับสุพรรณบุรีหลังลายผ้านะครับก็จะเป็นขีดขีดด้านข้างนะครับนี่คือเอกลักษณ์ของกู่นี้ และอย่างนึงคือตะกั่วสนิมแดงครับพี่นะครับแดงจากในเนื้อพระอย่างชัดเจนนะครับพี่พี่จ๋าแดงจากในเนื้อพระอย่างชัดเจนนะครับ อ่าด้านหลังครับพี่ด้านหลังก็จะเป็นออลายผ้านะครับพี่ดูดิ เนื้อด้านหลังนะจะเป็นลายผ้านะครับสวย ธรรมชาติคู่ละสามร้อย แล้วก็องค์นี้ สำหรับองค์นี้นะครับเป็นพระปิตานะครับหลวงพ่อทองวัดราชโยธานะครับเป็นพระเนื้อดินซึ่งทรงคุณค่านะครับมวลสารชัดเจน นะครับทรงคุณค่าและมวลสารเขาชัดเจน จัดแบบจับคู่ได้พี่นะครับเขาเรียกว่าพระปิตาหลวงพ่อทองยุคต้นนะครับพิมพ์เข้าดูดีมีในระบบนะครับ คู่ละสามร้อยแล้วก็รายการสุดท้ายของเราพี่นะครับเป็นองค์นี้เลย องค์นี้จะเป็นหลวงปู่ทิมครับพี่นะครับหลวงปู่ทิมด้านหลังยันชัดเจนครับพี่เห็นไหมที่ระลึก นะที่ระลึกนะดูยันในปึ๊กเลยไหมนะครับโอ้โหคมกริบเอาคู่ละสามร้อยบาทนะครับช่วงแอบมาก็มีประมาณนี้นะครับพี่ๆสนใจรายการไหนนะครับโทรเข้ามาหาผมได้เลยพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ